ลูกทุ่งไทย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 
สักนิด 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 โปรดได้คิด เมตตาธนาสาวเจ้า อย่าให้พระตาย ไม้กันความสวยนั้นเล่า ฉันหลงรักเจ้า จนไม่ลืมหูลืมตา
ตะวันรุ่งลูกทุ่งไทยทุ่งไทยทุ่งไทย
จะเก็บเธอไว้เหนือหิ้งบูชา จะรักเธอไม่มีรอยร้าว ปรารถนาแค่เพียงใจเธอ
ตะวันรุ่งลูกทุ่งไทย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 
สักนิด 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 โปรดได้คิด เมตตาธนา สาวเจ้า อย่าให้พระตาย ไม้กันความสวยนั้นเล่า ฉันหลงรักเจ้า จนไม่ลืมหู ลืมตา รักเธอจนเต็มดวงใจ จะเก็บเธอไว้เหนือหิ้งบูชา จะรักเธอไม่มีรอยร้าว ปรารถนาแค่เพียงใจเธอ
นึกว่ายังโสดขอโทษอย่าโกรธเลยนะ พี่ใช้สายตาลวนลามเรือนร่างน้องนางวันนั้น น้องงามเป็นหนึ่ง แต่งตึงโสภาลาวัน ไม่นึกไม่ฝันว่าสวยอย่างนี้จะมีคู่ไว้ นึกว่ายังโสดขอโทษอย่าโกรธพี่เลยเพราะพี่ไม่เคยเห็นหญิงไหนเลยสวยน่ารักใคร แค่มองผ่านผ่านสถานเสียวซ่านสวงใน แทบทนไม่ไหวที่จะห้ามใจไม่ให้พะวง งามอย่างน้องสวยอย่างนี้ถ้าพี่เจอก่อนพี่ต้องออดอ่อนวิงวอนด้วยใจลุ่มหลง อวบอย่างนี้ขาวอย่างน้องใครมองต้องงง รักจนหลงหลับก็คงเพลอไพล นึกว่ายังโสดขอโทษอย่าโกรธเลยนะ เสียดายเวลาเสียดายเวลาที่มาช้าไป เสียดายเนื้อแน่น ไม่น่ารีบมีแฟนไว้ ต้องขออภัยตามความเข้าใจนึกว่ายังโสด งามอย่างน้องสวยอย่างนี้ถ้าพี่เจอก่อนพี่ต้องออดอ่อนวิงวอนด้วยใจลุ่มหลง อวบอย่างนี้ขาวอย่างน้องใครมองต้องงง รักจนหลงหลับก็คงเพลอไพล นึกว่ายังโสดขอโทษอย่าโกรธเลยนะ เสียดายเวลาเสียดายเวลาที่มาช้าไป เสียดายเนื้อแน่น ไม่น่ารีบมีแฟนไว้ ต้องขออภัยตามความเข้าใจนึกว่ายังโสด
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคบริษัทไปรษณีย์ไทยร่วมกับไทยรัฐขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยร่วมสนุกลุ้นโชคทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้สามารถส่งคำทายได้สองช่องทางช่องทางที่หนึ่งส่งผ่านทางไปรษณียบัตรเพียงใบละสองบาทสามารถส่งได้ไม่จำกัดจำนวนยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากกติกาง่ายๆเพียงเขียนหรือพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ลงในไปรษณียบัตรพร้อมถ่ายชื่อทีมห้ามขูดลบขีดค่าหรือตัดกระดาษแปะและทำสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นลงในไปรษณียบัตรช่องทางที่สองส่งผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์หรือโปสการ์ดออนไลน์ลุ้นรางวัลกว่า สิบห้า ล้านบาทรางวัลที่หนึ่งเงินสดมูลค่า ห้า ล้านบาทหนึ่งรางวัลรางวัลที่สองเงินสด ห้าแสนบาทห้ารางวัลรางวัลที่สาม หนึ่งแสนบาทสิบห้ารางวัลรางวัลที่สี่ ห้าหมื่นบาทสิบห้ารางวัลพร้อมของรางวัลพิเศษรถยนต์ Honda City Turbo อาร์ เอส มูลค่า เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจำนวนสองรางวัลทองคำมูลค่า เก้าหมื่น บาทจำนวนยี่สิบรางวัล Gift Voucher The Mall สองหมื่น บาทห้ารางวัล Gift Voucher จากร้านกาแฟอินทนิน หนึ่งหมื่น บาทจำนวนห้าสิบรางวัล Gift Voucher จาก Big C หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งร้อยรางวัลและรางวัลอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่ากว่าสิบห้าล้านบาทยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสลุ้นมากเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคสามารถส่งคำทายได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบแปดนาฬิกาจะถือรอยประทับตราประจำวันของไปรษณีย์เป็นสำคัญอย่าลืมร่วมสนุกทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ว่าใครจะเป็นแชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้คุณอาจโชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้าน
มามาไปรษณีย์ มามาไปรษณีย์ ไปไปไปรษณีย์